ฤกษ์งามยามดีวันพุธที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การ์ตูนมาเสิร์ฟความสุขให้คุณราตรีและครอบครัวนะคะ ด้วย CAB หนึ่งจุดเก้า L ปี สองพันยี่สิบสี่ คุณราตรีมีฤกษ์ออกรถ เก้าโมงเก้า นาที การ์ตูนก็ได้เตรียมรถพร้อมส่งมอบและอธิบายการใช้รถ เช่นเคยค่ะ ก็เตรียมดอกไม้พวงมาลัยดอกดาวเรือง เก้า ดอก ให้คุณราตรีและครอบครัวไหว้แม่ยานางของรถนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลในการขับขี่ปลอดภัย เป็นรถค้ำคูณ พอใกล้จะถึงฤกษ์แล้วการ์ตูนก็อยากจะสัมภาษณ์ความรู้สึกขอให้คุณราตรีการันตีอีกหนึ่งเสียงให้การ์ตูนหน่อยนะคะว่าการบริการของการ์ตูนเป็นยังไงบ้างและสัญญาไฟแนนซ์ผ่านยากหรือเปล่า
ส่งมอบรถเสิร์ฟความสุขให้น้องราตรีนะคะ ด้วย CAB หนึ่งจุดเก้า L นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวการ์ตูนนะคะจะไปขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะ การันตีให้การ์ตูนหน่อยค่ะ ว่าการ์ตูนขายรถได้ของแถมครบหรือเปล่านะคะ การบริการการ์ตูนเป็นยังไงบ้าง แล้วไฟแนนซ์ผ่านยากไหมนะคะ ค่ะ ตามการ์ตูนมาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ การ์ตูนนะคะ ขออนุญาตถามน้องราตรีนะว่าของแถมเป็นไงบ้าง จัดเต็มใช่ไหมคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านยากไหม
ไม่ยากค่ะวันเดียวค่ะ
กี่วัน หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ไฟแนนซ์ผ่านเลยนะคะ แล้วก็ได้รับรถตามฤกษ์นะ ใช่ไหมคะ ประทับใจการ์ตูนยังไงบ้างคะ ให้เครดิตการ์ตูนหน่อย
บริการดีมากค่ะ
มีใครพูดไหมคะ
ไม่อะ
ไม่มีคำเดียวสั้นๆนะคะ บริการดีนะคะ ช่วยช่วยช่วยให้การ์ตูนหน่อยค่ะ
ขอบใจการ์ตูนด้วยนะคะ พี่เขาบริการดีมากค่ะประทับใจมากค่ะไม่มีอะไรขัดข้องเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวการ์ตูนไปเสิร์ฟความสุขก่อนนะคะ เพราะน้องราตรีมีฤกษ์ออก เก้าโมงค่ะ
ได้ฤกษ์แล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟความสุขพร้อมๆกันเลยนะคะ ถึงเวลาแล้วจ้า เก้าโมงเก้า นาที การ์ตูนขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอีซูซุแสงหงส์ฉะเชิงเทรานะคะ